Police Potion Power for Him มันจะเป็นน้ำหอมยุคใหม่ที่มีความแข็งแรง มีความ masculine หรือมีความคล้ายคลึงกับน้ำหอมตัวใดตัวหนึ่งหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้เราจะมาหาคำตอบด้วยกันครับ สวัสดีครับ ผม Jamesitth นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมารีวิวน้ำหอมครับ ซึ่งกลิ่นนี้นะครับผมก็ได้มาจากคุณป๊อป The Scent Fragrance อีกเช่นเคยนะครับ จากแบรนด์ของ Police นั่นเองนะครับ ซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยผมก็เคยมีน้ำหอมของเขาอยู่นะครับ ก็คือ Police to be the King นั่นเองนะครับ ซึ่งกลิ่นนั้นเนี่ยผมก็ขายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก็ยังคงมีตัวหลอดแบ่งของเขาเก็บไว้อยู่นะครับ ซึ่งผมก็ค่อนข้างจะยังชอบกลิ่นนั้นอยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่ากลิ่นนี้เนี่ยน่าจะเป็นกลิ่นที่เขาออกมาล่าสุดเลยนะครับ จากแบรนด์ของ Police นั่นเองนะครับ แล้วก็มีของคุณผู้หญิงด้วยนะครับ แล้วก็มีของคุณผู้ชายด้วยนะครับ ซึ่งกลิ่นนี้เป็นของคุณผู้ชายนะครับ For Him นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าใครสนใจน้ำหอมกลิ่นนี้นะครับ หรือว่ากลิ่นอื่นที่ผ่านมานะครับ ที่ผมได้มาจากคุณป๊อป The Scent Fragrance นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ Facebook ของคุณป๊อปไปตรง description ด้านล่าง แล้วก็ตรง top comment ด้านล่างนะครับ ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจน้ำหอมกลิ่นนี้ครับ ก็สามารถเข้าไปสอบถามเข้าไปสั่งซื้อจากคุณป๊อปโดยตรงได้เลยนะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าน้ำหอมกลิ่นนี้นะครับออกมาล่าสุดเลยนะครับก็คือในปี 2021 นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบด้วยกันครับว่าน้ำหอมกลิ่นนี้เนี่ยมันจะมีความเป็น DNA ที่เหมือนกับน้ำหอมกลิ่นไหนหรือเปล่า หรือมันจะคล้ายกับน้ำหอมกลิ่นตัวไหนหรือเปล่าแบบ Versace Eros YSL Eau de Parfum หรือแม้กระทั่งกลิ่น Dior Sauvage อะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าน้ำหอมกลิ่นนี้จะเป็นแบบไหนนะครับ บือสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อกี้ได้เลยนะครับ บือออกไปครับ ลบออกไปเลยนะครับ ลบออกไปเลย เพราะว่ากลิ่นของเขาเนี่ยไม่ได้เหมือนกับ Versace Eros YSL EDP หรือ Dior Sauvage หรือ Bleu Chanel แต่อย่างใดนะครับ กลิ่นนี้ไม่เหมือนแบบนั้นเลยนะครับ ตัดความคิดที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่ช่วงต้นนี้ออกไปได้เลยนะครับ คือถ้าใครที่จะดูสีขวดน้ำหอมกลิ่นเนี้ยมันก็จะมีความใกล้เคียงใช่ไหมแบบ YSL EDP Dior Sauvage อะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นขวดของสีฟ้าเหมือนกันเนาะ สีฟ้าที่มันออกสีน้ำเงินออกเข้มๆอะไรพวกนั้นนะครับ แต่กลิ่นจริงๆของเขาแล้วเนี่ยผมไม่ได้รู้สึกถึงความเป็น power หรือว่าไม่ได้รู้สึกถึงความเป็นแบบความเซ็กซี่แต่อย่างใดเลยกับน้ำหอมกลิ่นนี้นะครับ มันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะใช้งานง่ายมากๆนะครับ เราจะได้กลิ่นของความเป็น Orange Blossom นะครับของความเป็นสดชื่นตัวเบอร์กามอตและมีกลิ่นของ Cinnamon Aromatic Spice นะครับซึ่งมันก็จะทำให้เป็นกลิ่นในช่วงต้นเนี่ยมีความสดชื่นนะครับแล้วก็มีความเป็น floral นะครับแล้วก็มีกลิ่นแบบอบเชยนะครับมีกลิ่นของเครื่องเทศต่างๆ ซึ่งทำให้น้ำหอมกลิ่นนี้ในช่วงต้นครับมีความสดชื่นด้วย แล้วก็มีความซับซ้อนด้วยตั้งแต่แรกเลยนะครับแต่มันจะไม่ได้ทำให้ผมนึกถึงกลิ่นแบบ YSL EDP หรือว่ากลิ่นที่มันมีความเซ็กซี่ในเบอร์นั้นนะครับน้ำหอมกลิ่นนี้ไม่ใช่แบบนั้นตั้งแต่ช่วงต้นเลยนะครับพอมาถึงช่วง middle note นะครับก็จะมีโน้ตอย่าง violet นะครับ jasmine ครับซึ่งก็ยังคงความเป็น floral note ในน้ำหอมกลิ่นนี้ชัดอยู่พอสมควรนะครับ Amber Solar Note แล้วก็ Apple นะครับ Solar Note เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะคือโน้ตแบบโน้ตแสงแดดหรือเปล่านะ แต่กับน้ำหอมกลิ่นเนี่ยผมว่าได้กลิ่นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับไอโน้ตของแสงแดดตรงนี้เนาะแต่โน้ตของ Amber เนี่ยมันก็จะทำให้โน้ตต่างๆเนี่ย blend กันได้ดีมากขึ้นนะครับแล้วก็ข้อดีของน้ำหอมกลิ่นนี้นะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าราคาเนี่ยขวดเต็มของเขาเนี่ยมันราคาเท่าไหร่เนาะแต่ว่าแบรนด์ของ Police เนี่ยผมคิดว่าราคาน่าจะไม่สูงมากนะครับถึงแม้ว่าตัวนี้เขาจะออกมาใหม่ก็ตามเนาะแต่คิดว่าราคาน่าจะไม่เกิน 2-3 พันครับราคาก็น่าจะประมาณพันต้นๆเพราะฉะนั้นน้ำหอมกลิ่นนี้ข้อดีของมันก็คือกลิ่นของเขาเนี่ยไม่มีความสังเคราะห์แต่อย่างใดเลยนะครับเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะธรรมชาติมากๆนะครับและช่วง base นะครับจะได้กลิ่นของ White Musk นะครับ Precious Woods นะครับแล้วก็ Tonka Bean นะครับซึ่งกลิ่นของมัสกลิ่นนี้ผมก็ค่อนข้างจะได้กลิ่นที่ค่อนข้างจะชัดนะแล้วก็เป็นกลิ่นมัสที่ค่อนข้างจะมีความสะอาดนะครับมีความใช้งานง่าย ๆ มากขึ้นนะครับและกลิ่นมัสบนผิวผมในน้ำหอมกลิ่นนี้ผมว่าเป็นมัสที่ค่อนข้างจะทำได้ดีมากๆนะครับมันจะไม่ได้ออกความคาว มันจะแบบไม่ได้ออกความสังเคราะห์ หรือมันจะไม่ได้ออกความเคมีแต่อย่างใดเลยนะครับน้ำหอมกลิ่นนี้กลิ่นมัสในน้ำหอมกลิ่นนี้ถือว่าทำได้ดีมากๆบนผิวผมนะครับ เพราะว่าถ้าใครที่ดูคลิปผมมาเรื่อยๆเนี่ยผมจะเป็นคนที่ไม่ค่อยถูกกับกลิ่นมัสเท่าไหร่ ถ้าใช้โน้ตกลิ่นมัสที่มีความสังเคราะห์หรือว่าใช้โน้ตกลิ่นมัสที่ไม่ได้มีความธรรมชาติขนาดนั้นอะไรเงี้ยบนผิวผมเนี่ยมันจะออกเป็นกลิ่นที่สังเคราะห์มันจะออกเป็นกลิ่นที่ synthetic ที่ชัดมากๆครับแต่ว่าน้ำหอมกลิ่นนี้ไม่เป็นแบบนั้นนะครับโดยรวมของตัวกลิ่นนะครับผมแทบจะไม่รู้สึกถึงความเซ็กซี่แต่อย่างใดเลย แทบจะไม่รู้สึกถึงความเป็น power ของเขาแต่อย่างใดเลย ผมแทบจะไม่รู้สึกว่ากลิ่นนี้มันใช้งานในช่วงกลางคืนได้แต่อย่างใดเลยนะครับไม่ได้เป็นหนุ่มเพลย์บอยไม่ได้เป็นหนุ่มที่นักรัก ไม่ได้เป็นหนุ่มที่เที่ยวกลางคืนจ๋าๆขนาดนั้น กลิ่นนี้โดยรวมแล้วผมรู้สึกว่ามันกลับเป็นน้ำหอมที่ใช้งานง่ายมากๆด้วยซ้ำนะครับใช้งานในช่วงกลางวันผมมองว่ากลิ่นนี้ใช้งานได้ดีมากๆ แล้วก็ตัวกลิ่นของเขาเนี่ยไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากขนาดนั้นนะครับแล้วก็ไม่ได้มีความสดชื่นมากขนาดนั้น มันยังมีความ balance ยังอยู่ตรงกลางได้ค่อนข้างจะดีมากๆนะครับแต่กลิ่นนี้มันก็ค่อนข้างจะเด่นในตัวของความเป็น floral นะครับ floral ของเขาเนี่ยถือว่าเด่นมากๆนะครับแล้วก็แซมมากับกลิ่นโน้ตของความเป็นเครื่องเทศของความเป็น spicy นะครับและกลิ่นของตัว woody note ของเขาหรือว่ากลิ่นมัสของเขาในช่วง base เนี่ยมันก็ยิ่งทำให้เป็นกลิ่นที่มีความใช้งานง่ายมากขึ้นนะครับมาพูดกันถึงในเรื่องของวาระโอกาสของน้ำหอมกลิ่นนี้กันบ้างนะครับวาระโอกาสของน้ำหอมกลิ่นนี้เนี่ยผมว่าสามารถตัดออกไปในช่วงกลางคืนได้เลยนะครับการที่คุณจะฉีดไปเดทช่วงกลางคืน การที่คุณจะฉีดไปงานทางการ หรือว่าจะไปสังสรรค์กับเพื่อนไปเที่ยวกลางคืนกับเพื่อนอะไรเงี้ยผมมองว่ากลิ่นนี้ตัดออกไปได้เลยในช่วงกลางคืนนะครับยกเว้นเสียแต่ว่าคุณจะฉีดน้ำหอมกลิ่นนี้อยู่ที่บ้านอยู่กับแฟน หรือแม้กระทั่งอยู่กับครอบครัว หรือว่าอยู่กับตัวเองก็ตาม ผมว่าน้ำหอมกลิ่นนี้มันเหมาะในช่วงกลางคืนแบบนั้นนะครับ แต่ถ้าให้เหมาะจริงๆกับน้ำหอมกลิ่นนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะผิดหวังเนาะตั้งแต่ที่ผมพูดมาเรื่อยๆนะครับกลิ่นนี้มันเหมาะมากๆในช่วงกลางวันสุดๆเลยนะครับน้ำหอมกลิ่นนี้นะแม้กระทั่งออกแดดแม้กระทั่งออกไปทำกิจกรรมข้างนอกหรือว่าออกไปทำงานกลางแจ้งออกไปลุยข้างนอกเนี่ยผมมองว่ากลิ่นนี้ก็เหมาะเช่นกันนะครับหรือว่าคุณจะฉีดไปเรียนฉีดไปทำงานน้ำหอมกลิ่นนี้ก็เหมาะเช่นกันเพราะว่ามันไม่ได้มีความเป็น power มันไม่ได้มีพลังแต่อย่างใดเลยของน้ำหอมกลิ่นนี้นะครับมันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะ safe มีความใช้งานง่ายพอสมควรแล้วก็กลิ่น floral ตรงนี้ผมมองว่ามันทำให้คนรอบข้างของคุณเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าน้ำหอมกลิ่นของคุณมันหนักจนเกินไปหรือว่าไม่ได้ทำร้ายจมูกของคนรอบข้างที่อยู่ใกล้ๆคุณขนาดนั้นนะครับเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะ safe แล้วก็ใช้งานง่ายพอสมควรในช่วงกลางวันเลยนะครับในเรื่องของการติดทนนานการกระจายตัวนะครับน้ำหอมกลิ่นนี้เท่าที่ผมได้ลองมาเนี่ยผมไม่ได้ลองใช้ทั้งวันนะผมก็ได้ลองฉีดที่มือแล้วก็ลองดมทั้งวันของวันที่ผ่านๆมาดูนะครับน้ำหอมกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ไม่ค่อยทนบนผิวผมสักเท่าไหร่ แต่มันก็อาจจะมีความทนแบบว่าครึ่งวันครับถ้าคุณฉีดช่วงเช้าแล้วคุณออกไปทำงานอะไรเงี้ยมันก็อาจจะติดทนกับคุณไปถึงช่วงครึ่งวันนะครับช่วงบ่ายคุณอาจจะต้องเติมน้ำหอมกลิ่นนี้อาจจะพกหลอดแบ่งหรืออาจจะพกขวดของเขาไปเติมช่วงเย็นเพราะว่ากลิ่นของเขาเนี่ยมันก็มีความค่อนข้างที่จะจางพอสมควรครับในช่วงหลังเนาะในเรื่องของการติดทนนานเนี่ยผมก็ให้สักประมาณครึ่งวันนะครับแต่ถ้าในเรื่องของการกระจายตัวต่างๆผมมองว่ากลิ่นนี้ก็ไม่ได้แย่มากนะด้วยความที่ราคาของเขาด้วยเนี่ยผมว่ามันก็ค่อนข้างจะทำได้โอเคนะครับไม่ได้แย่ขนาดนั้นเนาะ บนผิวผมผมให้ประมาณ 30 นาทีหรือ 1 ชั่วโมงนะครับหลังจาก 2 ชั่วโมงไปเนี่ยกลิ่นของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างจะเป็น skin scent ครับกลิ่นค่อนข้างจะติดผิวพอสมควรเลยนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะ safe แล้วก็ใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับโดยสรุปเลยของน้ำหอมกลิ่นนี้นะครับไม่ได้เป็นกลิ่นที่เซ็กซี่ไม่ได้เป็นกลิ่นที่มีพลังไม่ได้เป็นกลิ่นที่ beast mode อย่างที่เราคิดแล้วก็อย่างที่ผมคิดนะครับอย่างที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้แล้วเนาะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะใช้งานง่ายมากๆในช่วงกลางวันนะครับและผมก็เชื่อว่าราคาของน้ำหอมกลิ่นนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะออกมาในปี 2021 เนาะซึ่งมันก็ไม่ได้นานจากตอนนี้สักเท่าไหร่นะครับผมก็เชื่อว่าราคาของเขาเนี่ยก็จะไม่ได้สูงมากขนาดนั้นนะครับถ้าใครต้องการน้ำหอมที่มีความสดชื่นมีความใช้งานง่ายๆพนักงานออฟฟิศฉีดไปเรียนได้ฉีดไปออกงานกลางแจ้งได้ฉีดไปทำกิจกรรมข้างนอกได้อย่างเงี้ยหรือว่าฉีดอยู่กับบ้านอยู่กับครอบครัวที่บ้านวันสบายๆวันที่คุณไม่ต้องคิดอะไรมากอย่างเงี้ยผมมองว่ากลิ่นนี้เหมาะแบบนั้นมากๆนะครับแต่มันอาจจะขาดในเรื่องของการฉีดไปเดทช่วงกลางคืนหรือมันอาจจะขาดวาระโอกาสในช่วงกลางคืนไปซึ่งผมว่ามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่ว่าน้ำหอมกลิ่นนี้ถ้าคุณคาดหวังว่ามันจะเป็นน้ำหอมเซ็กซี่มันจะเป็นน้ำหอมที่เที่ยวกลางคืนที่มันจะมีความโด่งดังที่มันจะเป็นน้ำหอมแห่งอนาคตที่ทุกคนจะใช้กลิ่นนี้มากขึ้นผมมองว่ามันไม่ใช่แบบนั้นนะครับนี่ก็เป็นการรีวิวน้ำหอมครับ Police Potion Power for Him ที่ผมมาแชร์ในวันนี้นะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยละกันครับคุณเคยลองน้ำหอมกลิ่นนี้ไหมครับก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับถ้าใครสนใจน้ำหอมกลิ่นนี้ครับก็สามารถไปติดต่อสอบถามสั่งซื้อจากคุณป๊อปโดยตรงได้เลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญเลยนะครับก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ